คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะนิมิตฝันของปู่ขอนแก่นนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้า2ตัวนะคะปู่ให้3ตัวนะคะตัวเลขก็เข้า2ตัวนะคะเข้า5995นะคะท่านผู้ชม2ตัวล่างก็ออก95นะคะก็ถือว่าฝันของปู่ก็แม่นมากนะคะงวดนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าปู่ก็ฝันดีนะคะโทรมาหาแอดแล้วนะคะเดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาปู่นะคะว่างวดนี้ปู่ฝันอะไรยังไงนะคะตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพ
ค่ะงวดนี้ก็จะขอตามความฝันของปู่ต่อค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆเลยเนาะปู่เนาะ95ปู่
ร มันก็เข้ามันก็ ยังไงมัน ก็ดีเท่ากับญาติโยมไปด้วยที่ว่า
ค่ะงวด
จะซื้อก็ถูกคนในบุญวาสนาก็ถูก
ค่ะปู่
แสดงว่า บุญวาสนาอยู่
อ๋อ
หลวงปู่จะว่าความฝันที่จะพูดความฝันให้ฟังเด้อเมื่อคืนในวัน เมื่อคืนวันพระใหญ่เนาะ
ค่ะเมื่อคืนวันพระค่ะปู่
วันพระใหญ่นะไม่ใช่วันพระ8 ค่ำวันพระ14 15 ค่ำนะ
อ๋อค่ะ
ฝันว่าหลวงปู่เนี่ย ไป ในบ้านนี่แหละ ไปซื้อของเลย แต่ไปซื้อพวก มาม่าหรืออะไรนี่แหละเอาแบงค์ร้อยให้มันไปร้านค้าที่ของร้านค้าน่ะ
เจ้าค่ะปู่
พอดีเขาก็ ซื้อมาแล้วก็เขาเลยบอกว่าแม่ร้านเจ้าของร้านก็บอกว่าเอาตังค์มาทอนให้หลวงปู่แล้ว พอดีมันก็เอาตังค์มาทอนนั่นแหละ
ค่ะ
พอเอาตังค์มาทอนเอามันทำไมจึงเป็นเหรียญ ดำๆกลมๆแต่มันเขียนไว้605เหรียญ
อ๋อในเหรียญใช่ไหมคะ
หลวงปู่ก็เอา เหรียญทำไมมันจะเป็น ไอ้ดำๆแบบนี้มันใช้ได้เลยหลวงปู่ว่าเนี่ย
ค่ะ
มันบอกว่าใช้ได้มันบอกเนี่ยทำไมจะใช้ไม่ได้มันบอกเนี่ย
อ๋อ
เอาเราพลิกกลับลองดูสิหลวงปู่แล้วพลิกอีกด้านหนึ่งเอารูปในหลวงก็ไม่มีมันจะใช้ได้แล้วเหรียญแบบนี้มันใช้ได้ใช้ได้มันบอกเนี่ย
ค่ะ
เชื่อผมเถอะมันบอกเนี่ยเอาหลวงปู่ว่า จะใช้ได้จริงแล้ว มันก็เอาเหรียญนั่นแหละ ยื่นมาให้หลวงปู่ หลวงปู่ยังไม่มั่นใจเลยโอ้ยมันจะใช้ได้หรือเหรียญดำๆมันไม่ใช่มันเหมือนกับก้นถ่านไฟฉายเนี่ย
อ๋อค่ะปู่
สมัยก่อนเนี่ย ทุบ ไฟฉายก้นไฟฉายถ่านไฟฉายทุบออกมันเป็นกลมๆท้าย
อ๋อ
มันเป็นแบบนั้นแหละมันเป็นเหรียญกลมๆใหญ่ๆแบบนั้นแหละ
ค่ะปู่
แต่มันดำๆมันสีดำๆแต่มันไม่ได้สีแดงนะ
อืม ค่ะ
ตัว มันจะเขียน60
อ๋อเขียนว่า 60
ตัวใหญ่เลยเหรอ 60
ค่ะปู่
แต่ว่าข้างหน้าอีกข้างหนึ่งมันจะไม่มีอะไรมันจะไม่มีรูปในหลวงมันจะไม่มีอะไร
อืม
หลวงปู่ก็คิดอยู่มันจะใช้ได้หรือมันนั่นจะไง อันนี้มันจะเป็นหวยหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะโยมญาติโยมไอ้ แฟนคลับแต่ว่าหลวงปู่ก็ไม่มั่นใจหรอก
อ๋อ
สงสัย
ค่ะ
ก็เลยมาพูดให้ญาติโยมหรือแฟนคลับโยมละอองฟัง
ค่ะปู่
ถ้ามีบุญวาสนาก็ไม่แน่ แต่ว่า ก็มันก็ไม่แน่เนาะหวยออกมาไม่มีศูนย์หลายงวดแล้วเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่ามันก็ไม่แน่ละถ้ามีบุญวาสนามันก็อาจจะเข้าก็ได้60
อ๋อ 60ตัวเดียวบ่ปู่
มันบอกว่าใช้ได้อยู่
อืม
เหรียญเนี่ยใช้ได้ว่าเงี้ย
ค่ะ
หลวงปู่ก็จับเอาเนี่ย
อืม
ไม่มั่นใจหรอกเพราะว่า เหรียญมันดำๆมันไม่ใช่เหรียญ แบบทุกวันนี้มันว่าเหรียญสมัยเก่าว่าเงี้ย
ค่ะปู่
หลวงปู่ก็เป็นสงสัย
อ๋อ
ก็เลย มาพูดให้โยมละอองกับแฟนคลับโยมละอองฟังเลยจะมีบุญวาสนามันก็ถูกนะหวย
ค่ะปู่
เมื่อเช้าโยมเขาก็ ไปบิณฑบาตเขาก็ถามอยู่ก็บอกตัวนี้แหละก็พูดความฝันให้เขาฟังแบบนี้แหละ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็ว่า สงสัยแล้วอ่ะเขาก็เลยจดไว้
อ๋อ ค่ะปู่
แต่มันจะแม่นหรือไม่แม่นก็ไม่ญาติโยมทั้งหลายหลวงปู่ที่พูดให้ฟังเนี่ย
ก็ไม่แน่ค่ะปู่เพราะว่า
ก็
เห็นเป็นตัวเลขเลยเนาะปู่เนาะ
ญาติโยมฟังนั่นแหละเด้อแต่ว่าหลวงปู่ก็ไม่รับประกันเหมือนเดิมนั่นแหละ
จ้า
แต่ว่า ฝันแบบนี้ก็เลยพูดให้ญาติโยมฟังแบบนี้
ค่ะปู่
มัน พูดให้แฟนคลับโยมลองฟังแล้วมันเป็นแปลกๆก็เลยมันจะเป็นหวยหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่า มันก็แล้วแต่บุญวาสนาเหมือนเดิมแหละญาติโยมทุกคนนั่นแหละ อันนี้ก็หลวงปู่ไม่รับประกัน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าพูดความฝันให้ฟังมันเป็นแปลกๆก็เลยพูดให้ฟังเผื่อมัน
อ๋อ
มีบุญวาสนาก็แต่ มันอาจจะออกทำหลอก60จริงๆก็แสดงว่าบุญวาสนาดี
ค่ะปู่เนาะ
มัน
เห็นสองตัวเองบ่ปู่
น่าจะ 60 ฮะ
เห็น60ตัวเดียวใช่ไหมคะปู่
60ตัวเดียวตัวโดดเลยตัวใหญ่เลย60 อยู่กลาง
อ๋อ
มันเป็นเหรียญน่ะโยมเราออกเป็นเหรียญแบบเหรียญไอ้เหรียญบาทพ.ศ. 2505แต่มันเหรียญใหญ่กว่านั้น
อ๋อค่ะ
มันเหรียญกลมๆมันเหรียญใหญ่แต่ว่าอีกข้างหนึ่งอ่ะมันจะไม่มีรูปในหลวงมันจะไม่มีรูปอะไรมันเป็นเหรียญดำๆ
ค่ะ เป็นน่าจะเป็นเหรียญโบราณเนาะปู่เนาะ
ผมปู่ว่าคิดว่าจะใช่นะเพราะว่ามันไม่ใช่เงินทุกวันนี้มันไม่เหมือนเงินเหมือนแบบทุกวันนี้มันเป็นเหรียญดำ
อ๋อ เหรียญดำ
ๆมันทำไมมันเป็นเหรียญดำมันว่าเหรียญรุ่นใหม่เขาทำมาใหม่มันว่า
ๆอ๋อค่ะ
เอา ทำมาใหม่มาทำไมดำ เอามันก็เป็นเหรียญ
ค่ะปู่
ทำมาใหม่ๆมาทำไมดำๆมันบอกว่าแบบนี้ เขาทำมาสีนี้เองมันว่า
อ๋อ
เอามันจะใช้ได้เลยหลวงปู่ว่านี่ ใช้ได้เชื่อผมเหมือนว่าเงี้ย อ้าวใช้ได้แน่แล้วหลวงปู่เลยจับเอา เหรียญกับมันเอามาให้เอาตังทอนไม้หลวงปู่นั่นแหละแต่มันเป็น ไอ เหรียญดำๆหลวงปู่ก็สงสัยนี่มันเป็นแปลกๆเว้ย
อ๋อค่ะปู่
มันจะมาหลอกกูไหมเลยคิดอยู่
<laughs>
แต่ว่าหลวงปู่ก็พูดความฝันให้ฟังเนาะแต่ใครจะ ซื้อก็ตามใจญาติโยมทุกคนน่ะ แต่ว่าถ้าบุญวาสนามีมันอาจจะออกก็ได้ก็ไม่แน่หรอกโยมหวยมันออกมาเนี่ยหลวงปู่สังเกตเลยของมันหวยมันไม่มีศูนย์สักที
ค่ะปู่
มันไม่ศูนย์หลายงวดข้างบนเนี่ยมันไม่มีศูนย์นานแล้ว มันก็ไม่แน่แล้วแต่ว่าให้โยมเขาลูกหลานเขาดูอยู่เมื่อเช้าเขาว่า
อ๋อ
วันอังคารมีศูนย์พอดีเห็นว่า
ค่ะ
เอ้า60ก็มีว่าเมื่อเช้าเนี่ยเอ้า ไม่ใช่ 60จริงๆแล้วมาเดี๋ยวผมจดไว้ก่อนว่า
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูก่อนว่า วันนั้นมันไม่ได้ซื้อด้วยบอก5995ไม่ได้ซื้อด้วยมันก็เลยเสียดายเมียมันเสียดายอยู่ก็เลย
อ๋อค่ะ
แต่ก็บุญวาสนา
เพราะว่า
ขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนเลยเด้อขอให้ถูกหวยรวย
ค่ะปู่ค่ะ
เลขที่หลวงปู่ฝันได้นะให้มันเข้าเด้อ
ค่ะ
บุญวาสนา ถูกกันทุกคนนั่นแหละ แต่หลวงปู่แต่หลวงปู่ไม่ได้ฟันธงเด้อ
ค่ะ
ไม่ได้ฟันธงว่าแน่นอน 100% 1,000,000% เด้อก็มีทำบุญวาสนาก็ลองดู10 บาท20 บาทพอได้ฟัง นั่นแหละ อาจจะมีบุญวาสนาปีนี้มันก็ไม่แน่ มันอาจจะถูก นั่นแหละที่ความฝันหลวงปู่ ญาติโยมก็มีความสุขความเจริญเด้อ อายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคน
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ค่ะงวดนี้ ค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆอีกนะเจ้าค่ะปู่ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะคะที่เล่าความฝันให้สมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ